สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Geneman วันนี้กลับมาพบกันแล้วนะครับกับช่วงยีนยานยนต์นะฮะซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยกับเรื่องรถนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงรถที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนี้เองนะฮะเปิดตัวสดๆร้อนๆเลยนะครับนั่นก็คือ BMW Series ห้า ตัวใหม่นั่นเองนะฮะหรือตัวที่มีรหัส จี หกสิบ นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็น BMW Series ห้า Generation ที่ แปด แล้วนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับรุ่นพี่อย่าง BMW Series เจ็ด นะครับคือจะออกมาทั้งรุ่นเครื่องยนต์สันดาปแล้วก็รุ่นเครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับโดยรุ่นไฟฟ้าเนี่ยจะใช้ชื่อรุ่นว่า BMW i5 นะครับสำหรับ BMW Series ห้า โฉมใหม่นี้นะครับก็ใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วนิดนึงนะครับโดยจะมีขนาดยาวกว่า เก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับกว้างกว่า สามสิบสอง มิลลิเมตรและสูงกว่า สามสิบหก มิลลิเมตรนะครับโดยฐานล้อของเขาเนี่ยจะยาวขึ้น ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับสำหรับท้ายรถเนี่ยในตัว BMW Series ห้าเนี่ยก็จะมีความจุอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับแต่ในตัว i5 เนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ลิตรเท่านั้นนะฮะสาเหตุที่ท้ายของ i5 เนี่ยเขาเล็กกว่าเนื่องจากว่าเขามีแบตกับมอเตอร์อยู่นะครับสำหรับ BMW Series ห้า ตัวเครื่องยนต์สันดาปนะครับเปิดตัวมาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะฮะตอนนี้ก็คือ ห้าสองศูนย์ ไอ กับ ห้าสองศูนย์ ดี นะครับโดย ห้าสองศูนย์ ไอ เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตรเทอร์โบนะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะฮะอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วิ และ top speed อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับตัว ห้าสองศูนย์ ดี จะเป็นเครื่องดีเซล สอง ลิตรเทอร์โบนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ เจ็ดจุดสาม วิ และ top speed อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่ทั้ง ห้าสองศูนย์ ไอ และ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยจะเป็น Mild Hybrid ทั้งคู่เลยนะครับก็คือจะมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยนิดหน่อยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีรุ่น Plug-in Hybrid ด้วยนะครับคือรุ่น ห้าสามศูนย์ อี และ ห้าห้าศูนย์ อี ซึ่งจะตามมาปีหน้าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับสำหรับตัวไฟฟ้านะครับหรือตัว i5 นะฮะก็จะมี สอง รุ่นด้วยกันเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นแรกก็จะเป็น i5 edrive สี่สิบ นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่นขับหลังนะฮะแรงม้าจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรและขนาดแบตเตอรี่จะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวนะครับโดยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะอยู่ที่ หก วิ top speed จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งอันนี้ล็อกเอาไว้นะครับและ range ในการวิ่งจะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรนะฮะต่อไปนะครับจะเป็นรุ่นตัวแรงนะครับซึ่งก็คือรุ่น i5 m หกสิบ xDrive นะครับโดยตัวนี้เนี่ยจะขับ สี่ นะครับก็คือมี สอง มอเตอร์ มอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังนะครับแรงม้าจะอยู่ที่ หกร้อยหนึ่ง แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขนาดแบตจะเป็นตัวเดียวกับตัว i5 edrive สี่สิบ นะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อยู่ที่ สามจุดแปด วิเท่านั้นนะครับ และ top speed อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอันนี้ก็ล็อกเอาไว้เหมือนกันนะครับ และ range ในการวิ่งจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตรนะฮะ โดยที่ตัว i5 ทุกรุ่นเนี่ยช่วงล่างจะได้เป็นแบบ Air Suspension หมดเลยนะครับ มาดูที่การตกแต่งกันบ้างนะครับ ทั้งตัว i5 และตัว BMW Series ห้า เนี่ยจะได้กระจังหน้าแบบเรืองแสงหรือ BMW Iconic Glow Kidney มานะครับรวมถึงจะมาพร้อมไฟหน้าแบบ Adaptive แอล อี ดี ซึ่งมาพร้อมกับ Matrix High Beam ด้วยนะครับ มาพูดถึงภายในกันบ้างนะครับ ภายใน BMW Series ห้า กับ i5 ตัวใหม่เนี่ยก็จะได้จอแบบจอโค้งนะครับ Curved Display นะฮะ โดยที่จอคนขับเนี่ยขนาดอยู่ที่ สิบส องจุดสาม นิ้วนะฮะและจอกลางขนาดอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า นิ้ว มาพร้อมระบบปฏิบัติการตัวใหม่ โอ เอส แปดจุดห้า นะครับภายในรถของเขาเนี่ยจะตกแต่งด้วยแผงคริสตัลนะครับเรียกว่า BMW Interaction Bar นะครับอย่างที่เราเห็นไปในซีรีส์เจ็ดเนาะโดยที่แผงคริสตัลตรงนี้เนี่ยจะมีไฟอยู่นะครับทำหน้าที่เป็นเหมือน Ambient Light เพื่อเพิ่มสีสันภายในห้องโดยสารนะครับนอกจากนี้เนี่ยตรงปุ่ม iDrive แล้วก็หัวเกียร์ก็จะเป็นคริสตัลเหมือนกันนะฮะโดยที่ตัว i5 M หกสิบ xDrive เนี่ยพวงมาลัยแล้วก็ตัว belt แล้วก็ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเดินตะเข็บเป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นสีประจำของ M อยู่แล้วนะฮะสำหรับตัวรถคราวนี้นะครับเขามี Android Auto และ Apple CarPlay ให้มาด้วยนะครับรวมถึงสามารถใช้มือถือหรือว่า Apple Watch ปลดล็อกรถได้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยตัวรถยังสามารถเชื่อมต่อกับ Amazon Alexa เพื่อใช้สั่งการ Smart Home จากในรถได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถดู YouTube ได้ตอนรถจอดด้วยนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องตอนรถจอดนะฮะถึงจะดูได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยระหว่างรอชาร์จไฟใช่ไหมฮะถ้าเบื่อเบื่อเขาก็มีเกมในรถให้เล่นด้วยนะ ตัวที่เราสามารถนำมือถือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมาสแกน คิว อาร์ Code บนจอนะครับเพื่อจะใช้มือถือของเราเนี่ยเป็นจอยในการบังคับควบคุมเล่นเกมบนรถได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีระบบช่วยขับขี่ driving assistant มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจะสามารถเป็นกึ่งขับขี่อัตโนมัติเลยนะโดยที่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยเลยด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับระบบเปลี่ยนเลนด้วยสายตานะครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยเขาจะตรวจจับสายตาเราอะนะครับ เพียงแค่เราหันไปมองกระจกข้างฝั่งที่เราอยากจะเปลี่ยนเลนรถนะครับ รถมันก็จะทำการเปลี่ยนเลนให้เราอัตโนมัติเลยนะฮะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Active Lane Change Assistant นะครับ ซึ่ง บี เอ็ม จะเรียกระบบนี้ว่าระบบ Eye Confirmation นะฮะ มาพูดถึงราคากันบ้างดีกว่าครับสำหรับตัวซีรีส์ ห้า ห้าสองศูนย์ ไอ นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ปอนด์นะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ สอง ล้านบาทนะครับสำหรับตัว i5 edrive สี่สิบ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อย ปอนด์นะฮะ หรือคิดเป็นเงินไทยราคาจะอยู่ที่ราวๆ สาม ล้านบาทนะครับ และราคาของตัวไฮไลท์ตัวแรงเลยนะครับ i5 M หกสิบ xDrive นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบ ปอนด์นะฮะ หรือคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ราวๆ สี่ ล้านบาทนะครับ ซึ่งราคาตรงนี้เนี่ยเป็นราคาของเมืองนอกนะครับ ยังไม่รวมภาษีบ้านเรานะครับ ก็ต้องมาคอยลุ้นกันเนาะว่าเข้ามาบ้านเราราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับตัว BMW Series ห้า และ i5 นะครับ คาดว่าจะเข้าบ้านเราอย่างช้านะครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ใครที่สนใจนะฮะก็รอชมกันได้เลยนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะคอยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครยังมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับตัว BMW Series ห้า กับ i5 ตัวใหม่เนี่ย สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมตอบตลอดเวลานะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ